สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาพบกับรายการเล่าตามเรื่องนะครับช่วงสะท้อนคิดพินิจพิจารณ์ตอนอัศวินอุตุกับปีศาจทั้ง8นะครับก่อนอื่นเลยขอแนะนำตัวก่อนเลยนะครับผมกระผมนะครับนายจตุพงศ์เพชรอำไพนะครับผมชื่อเล่นชื่อเต่าเตอร์นะครับหรือเรียกสั้นๆว่าเตอร์ก็ได้นะครับนักศึกษาชั้นปีที่4สาขาวิชาภาษาไทยคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับแล้ววันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมมากับแขกหรือพิธีกรอีก2คนนะครับผมเดี๋ยวจะให้ทั้งสองท่านนะครับแนะนำตัวกันเลยครับ
สวัสดีครับผมภาคภูมิขมหวานนะครับนักศึกษาคณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามศึกษาอยู่ชั้นปีที่4ครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราพรฟักศรีม่วงหรือว่าเฟิร์นนะคะ ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับพี่ของพี่เฟิร์นครับวันนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์นะครับวรรณกรรมเรื่องอัศวินอุตุและปีศาจกับปีศาจทั้ง8นะครับผมในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันตั้งแต่ส่วนทั่วไปเกี่ยวกับหนังสือเลยนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับผมเราจะขึ้นรูปภาพหน้าปกเลยนะครับผมหน้าปกหนังสือนะครับผมจะเป็นสีแดงเลือดนกนะครับผมทุกคนแล้วก็มีลวดลายสวยงามดูน่าค้นหามากๆเลยนะครับและตรงกลางนะครับผมจะมีสัญลักษณ์บางอย่างนะครับที่สื่อถึงนัยยะสำคัญในเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือแหวนนะครับของอัศวินนะครับผมที่ในแหวนเนี่ยจะมีอัญมณีสีต่างๆนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่แทนอะไรบางอย่างนะครับผมเดี๋ยวเราติดตามเลยนะครับว่าคืออะไรนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับการวิเคราะห์นะครับผมเรามาดูนะครับว่าหนังสือเล่มนี้นะครับได้รางวัลอะไรบ้างนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับได้รางวัล Seven Book Award นะครับผมประจำปี 2561 นะครับผมในประเภทวรรณกรรมเยาวชน นะครับผมแล้วก็ได้จัดว่าเป็นหนังสือดีเด่นนะครับผมจากกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะครับผมแล้วก็ขึ้นแท่นเป็น best seller นะครับหรือว่าหนังสือขายดีในช่วงนั้นเลยนะครับผมอยากรู้ใช่ไหมครับว่าใครกันนะที่เป็นผู้แต่งนะครับต้องบอกเลยว่าทุกๆคนจะต้องเคยรู้จักหรือผ่านหูผ่านตาแน่นอนนะครับกับผู้แต่งคนนี้นะครับเพราะว่าเขามีชื่อเสียงในโลกโซเชียลมากเลยนะครับคนที่แต่งหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือคุณขุนเขาสินธุเสนขเจนบุตรนั่นเองนะครับผมเป็นนักจิตวิทยาชื่อดังเลยนะครับที่ทำวิดีโอเผยแพร่เกี่ยวกับการพัฒนาตนเองนะครับผมการให้ความรู้เกี่ยวกับด้านจิตวิทยานะครับพี่เฟิร์นก็เดี๋ยวเราจะไปชมเลยนะครับว่าการวิเคราะห์ของเราจะเป็นอะไรเริ่มตั้งแต่การเล่าโครงเรื่องนะครับผมแล้วก็การดำเนินการนะครับผมแล้วก็มุมมองต่างๆนะครับเดี๋ยวรับชมกันได้เลยครับ
ครับก่อนอื่นที่เราจะทำการวิเคราะห์ของเรื่องนะครับเราต้องรู้ เนื้อหาของเรื่องทั้งหมดซึ่งก็คือในเรื่องย่อนั่นเองครับโดยทางรายการของเรานะครับได้แปะลิงก์เนื้อเรื่องย่อเพื่อให้ผู้ฟังผู้ชมรายการทุกคนนะครับได้กดลิงก์เข้าไปอ่านย้อนหลังหรือว่าทำการศึกษาในเรื่องย่อในภายหลังได้นั่นเองครับเรามาเริ่มกันที่โครงเรื่องนะกันเลยนะครับผมเรามาเริ่มกันที่โครงเรื่องเลยนะครับสำหรับอัศวินอุตุกับปีศาจทั้ง8นะครับโครงเรื่องนะครับจะเปิดฉากมาที่การพรรณนาถึงฉากโดยมีการพรรณนาในการใช้ถ้อยคำหรือว่าใช้สำนวนที่ค่อนข้างสวยงามแล้วก็ลึกซึ้ง เพื่อกระตุ้นให้ผู้อ่านนะครับเกิดจินตนาการแล้วก็เห็นภาพตามว่าแต่ละฉากนะครับมีความสวยงามหรือว่ามีลักษณะบรรยากาศเป็นอย่างไรนะครับต่อมาเรามาดูกันที่ โครงเรื่องในแง่ของตัวละครเอกแล้วก็คู่กรณีตัวละครเอกเราวิเคราะห์ออกมาแล้วคืออัศวินอุตุส่วนคู่กรณีก็คือปีศาจทั้ง8ตัวนะครับซึ่งทั้งคู่กรณีแล้วก็ตัวเอกนะครับจะเป็นตัวที่สร้างจุดขัดแย้งหรือว่าคอนฟ lict ในเรื่องโดยความขัดแย้งนะครับเป็นความขัดแย้งแบบมนุษย์กับจิตใจของตนเองเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเป็นมนุษย์กับจิตใจของตนเองทั้งๆที่ชื่อเรื่องเป็นอัศวินอุตุซึ่งเป็นมนุษย์กับปีศาจทั้ง8ซึ่งเป็นปีศาจจริงๆแต่ถ้าตีความลงไปแล้ว ปีศาจทั้ง8ไม่ได้หมายถึงสัตว์ประหลาดหรือว่าอสูรกายแต่อย่างใดปีศาจทั้ง8ก็คืออารมณ์ความรู้สึกที่อยู่ภายในจิตใจมนุษย์การที่อัศวินอุตุนะครับจะเดินทางไปผจญภัยปราบปีศาจทั้ง8แล้วก็ชนะได้นั้น อัศวินอุตุก็ต้องควบคุมจิตใจตนเองตามชนิดของปีศาจแต่ละตนอย่างเช่นปีศาจตาแดงซึ่งเป็นปีศาจแห่งความโกรธการที่อัศวินอุตุจะชนะได้อัศวินอุตุต้องสู้โดยที่เขาไม่โกรธนั่นเองซึ่งเป็นการควบคุมจิตใจของอัศวินอุตุหากอัศวินอุตุควบคุมจิตใจไม่ได้ปุ๊บเขาก็จะแพ้ในทันทีนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นลักษณะความขัดแย้งระหว่างอัศวินอุตุกับจิตใจของเขาเองซึ่งก็คือมนุษย์กับจิตใจของตนเองนะครับต่อมาเรามาดูกันที่เหตุการณ์อะไรที่ทำให้เกิดโครงเรื่องนี้ขึ้นมาหรือว่าเหตุการณ์อะไรที่สร้างเป็นเหตุผลเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวละครเอกต้องเดินทางผจญภัยไปปราบปีศาจทั้ง8เหตุการณ์นั้นเริ่มจากตอนเด็กนะครับอุตุเป็นเด็กที่ขี้เซาคนนึงแทบไม่สนใจอะไรกับชีวิตเลยแต่ บังเอิญว่าทางไปปราบ ปีศาจทั้ง8ได้สำเร็จเขาจึงมีความฝันว่าเขาต้องการจะเป็นอัศวินผู้กล้าที่ไปปราบปีศาจได้หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับอุตุเด็กชายที่ขี้เกียจนะครับก็ได้มีแรงบันดาลใจและเปลี่ยนแปลงตนเองโดยการขยันฝึกซ้อมวิชาต่อสู้วิชาดาบจนเมื่อเขาเติบโตขึ้นมาเขาก็ได้เป็นอัศวินอุตุสมใจนั่นเองครับต่อไปเรามาดูกันที่การดำเนินเรื่องนะครับว่าเรื่องนี้จะมีการดำเนินเรื่องยังไงเชิญคุณเฟิร์นได้เลยครับ
ค่ะสำหรับการดำเนินเรื่องของเรื่องอัศวินอุตุกับปีศาจทั้ง8นะคะเป็นการดำเนินเรื่องแบบสลับไปสลับมาค่ะก็คือมีการใช้ตัวละครหลักเนี่ยแหละค่ะในการดำเนินเรื่องค่ะก็คืออัศวินอุตุเองแล้วก็ปู่ปัญญานะคะโดยผู้เขียนเนี่ยก็จะมีการเล่าว่าในอดีตตัวละครเนี่ยกำลังเจออะไรและในปัจจุบันตัวละครกำลังเผชิญกับอะไรอยู่ค่ะซึ่งการเริ่มเรื่องเนี่ยก็จะเริ่มจากตอนใดก็ได้นะคะอย่างเช่นกล่าวถึงปัจจุบันแล้วก็ย้อนไปหาอดีตแล้วก็ย้อนกลับมาที่ปัจจุบันอีกครั้งประมาณนี้นะคะยกตัวอย่างจากในบทที่5ตอนเหมืองมหาสมบัตินะคะที่เล่าถึงตัวอุตุเนี่ยที่เขาไปหลงทางอยู่ในทะเลทรายสาบสูญนะคะเป็นเวลานานหลายชั่วโมงแล้วค่ะซึ่งภารกิจในครั้งนี้เขาจะต้องตามหาน้ำตกมายาค่ะอุตุเนี่ยไม่สามารถแยกแยะทิศทางได้เลยว่าเขาเนี่ยจะต้องเดินไปในทิศทางไหนนะคะแต่ว่าทันทีทันใดเนี่ยเขาก็เห็นแสงระยิบระยับนะคะมาจากทางหนึ่งนะคะซึ่งเขาก็คิดว่านั่นแหละคือ แสงแห่งสายธารน้ำตกอย่างแน่นอนค่ะแต่เมื่อเขาเข้าไปใกล้มากแค่ไหนนะคะน้ำตกก็ยิ่งออกห่างไกลเขาไปมากเท่านั้นค่ะหลังจากนั้นเขาก็เลยนึกย้อนไปถึงคำพูดของปู่ปัญญานะคะที่ได้พูดก่อนที่เขาจะออกเดินทางนะคะว่าอุตุเอ๋ยเจ้าจงจำไว้ว่าบางครั้งสิ่งที่เห็นก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นหากเจ้ารู้ตัวว่าตาของเจ้ากำลังหลอกลวงเจ้าเจ้าต้องให้ภาพลวงตานั้นเป็นภาพลวงตาไม่ใช่ภาพลวงใจค่ะอุตุจึงพยายามค้นคิดนะคะถึงความหมายของถ้อยคำของอาจารย์ของตนค่ะและเมื่อหันหลังกลับไปเขาก็เห็นแสงนั้นปรากฏขึ้นอีกครั้งในทิศทางที่เขานะคะเพิ่งเดินจากมาค่ะแต่ว่าณตอนนี้นะคะเขาก็มีความรู้สึกบางอย่างว่าเขาแทนที่เขาจะเดินกลับไปเนี่ยเขากลับหลับตาลงค่ะแล้วก็ ตั้งใจฟังอย่างตั้งใจค่ะเขาจึงรู้ว่าทิศทางของน้ำตกที่แท้จริงแล้วเนี่ยมันอยู่ทางไหนนะคะเมื่อเขาลืมตาขึ้นมาแล้วเห็นแสงระยิบระยับเนี่ยมากมายเลยค่ะแต่เขาก็ไม่เลือกที่จะเดินทางไปที่แสงเหล่านั้นค่ะเขากลับเลือกไปในทิศทางที่เขาคิดว่าเขามั่นใจว่าเสียงมาจากทางนั้นแน่นอนจนท้ายที่สุดแล้วนะคะเขาก็ค้นพบน้ำตกมายานั้นในที่สุดค่ะ จะเห็นได้ว่าผู้เขียนเนี่ยเขาก็ได้เล่าว่าปัจจุบันตัวละครอุตุได้กำลังเจอกับอะไรเผชิญกับอะไรอยู่และตัวละครก็ได้นึกย้อนไปถึงอดีตไปถึงคำพูดของอาจารย์ของตนที่เคยพูดกับตนไว้นะคะและนี่ก็คือลักษณะของการดำเนินเรื่องแบบสลับไปสลับมาของเรื่องนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปรู้จักกันนะคะว่าตัวละครเนี่ยมีอะไรตัวอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะขอเชิญคุณพีเตอร์เลยค่ะ
ครับผมสำหรับตัวละครนะครับผมที่เราวิเคราะห์กันมานะครับผมตัวละครหลักๆเนี่ยก็จะมีอัศวินอุตุนะครับผมแล้วก็ปู่ปัญญา แล้วก็ปีศาจทั้ง8ตนนะครับผมคือเราวิเคราะห์กันว่าตัวละครในเรื่องนี้นะครับมีทั้งหมด2ลักษณะเลยนะครับผมก็คือทั้งตัวละครแบบกลมแล้วก็ตัวละครแบบแบนนะครับผมตัวละครแบบกลมเนี่ยก็คือตัวละครที่มีสัญญามีลักษณะนิสัยหรือว่าการกระทำที่คล้ายมนุษย์ทั่วไปเลยนะครับมีรักโลภโกรธหลงแล้วก็ความคิดการกระทำที่เหมือนมนุษย์เลยก็ยกตัวอย่างเช่นอัศวินอุตุนะครับที่มีความคิดมีความโลภมีความหลงความโกรธเป็นธรรมดานะครับแล้วก็ปู่ปัญญาเป็นคนที่แบบว่ามีความเชี่ยวชาญเหมือนมนุษย์ทั่วไปนะครับผมแต่ตัวละครแบนนะครับผมก็คือตัวละครที่ดีไปดีก็ดีด้านหนึ่งเลยชั่วก็ชั่วไปเลยนะครับผมแบบมีนิสัยที่สุดโต่ง
อืม
นะครับอย่างเช่นปีศาจทั้ง8ตนนะครับยกตัวอย่างปีศาจตาแดงนะครับที่มีนิสัยรุนแรงโกรธเกรี้ยวนะครับผมแล้วก็เป็นมีนิสัยก้าวร้าวนะครับอย่างเงี้ยคือนิสัยที่สุดโต่งจึงจัดให้ตัวปีศาจทั้ง8เนี่ยเป็นตัวละครแบนนั่นเองนะครับผมหลังจากที่เรารู้จักเกี่ยวกับตัวละครไปแล้วนะครับผมเราจะไปเรียนรู้แล้วก็วิเคราะห์เกี่ยวกับฉากนะครับผมขอเชิญพี่โอมเลยครับ
สำหรับฉากที่ใช้ในเรื่องนี้นะครับ ผู้เขียนนะครับได้มีการสร้างฉากทางกายภาพขึ้นมา ซึ่งฉากทางกายภาพคือฉากที่เราสามารถอ่านแล้วสัมผัสได้ว่าเป็นสถานที่ใดหรือว่ามีลักษณะทางภูมิศาสตร์อย่างไร อย่างเช่นบริเวณภูเขา บริเวณที่มีน้ำแข็งหนาแน่น บริเวณที่เป็นถ้ำบริเวณที่เป็นปราสาท บริเวณที่เป็นภูเขาไฟระเบิด อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่แน่นอนนะครับว่าขึ้นชื่อว่าคุณขุนเขาเป็นคนแต่งหนังสือ เขาเป็นผู้ที่มีความสามารถแล้วก็มีความคิดในเชิงจิตวิทยาดีเลิศ ดังนั้นนะครับ การที่เขาสร้างฉากขึ้นมาต้องเป็นฉากที่ลึกซึ้งแน่นอนนะครับ แน่นอนนะครับว่าตัวละครที่พีเตอร์พูดไปเมื่อกี้เนาะเป็นตัวละครที่มีความหลากหลาย โดยเฉพาะปีศาจทั้ง 8 ตัว แต่ละตัวก็มีความหลากหลายที่แตกต่างกันออกไป คือแต่ละตัวมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนกัน ซึ่งทุกตัวก็จะสื่อสัญญาความหมายแตกต่างกันออกไป ดังนั้นนะครับ การที่ผู้เขียนจะเขียนฉาก ก็ต้องเขียนฉากให้สอดคล้องกับตัวละครแต่ละตัว โดยเฉพาะปีศาจทั้ง 8 ตัว ก็จะอยู่ในสถานที่หรือฉากที่แตกต่างกันออกไปทั้ง 8 ฉาก โดยผู้เขียนได้สร้างฉากที่กลมกลืนและสัมพันธ์กับตัวละคร เพื่อจะได้สื่อความหมายเชิงสัญญาไปในทิศทางเดียวกันยกตัวอย่างเช่น ปีศาจตาแดงที่อยู่ในภูเขาไฟ ฉากภูเขาไฟนะครับ ก็จะสื่อสัญญาถึงความรุนแรงพร้อมปะทุแล้วก็พร้อมระเบิดอารมณ์ออกมาตลอดเวลา ซึ่งเป็นความหมายที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับปีศาจตาแดง ซึ่งเป็นปีศาจแห่งความโกรธที่พร้อมจะโกรธเกรี้ยวทุกคนที่บุกรุกเข้าไปในดินแดนของมัน หรือว่าปีศาจตาซึมปีศาจตาซึมนะครับ แทนสัญญาของความเศร้าโศกเสียใจ การจมปักยึดติดอยู่กับอดีต ผู้เขียนก็ได้มีการใช้ฉากที่เป็นหนองน้ำแล้วก็มีต้นไม้ขึ้นหนาทึบปกคลุม จนรากไม้ต่างๆนานานะครับ เกี่ยวพันปีศาจตนนั้นไว้ไม่ให้ออกไปที่ไหนได้ อีกทั้งนะครับ ต้นไม้นะครับยังปกคลุมแสงแดดจนไม่ส่องมาถึงหนองน้ำแห่งนี้ได้ ความสัมพันธ์ของฉากกับตัวละครนี้นะครับ ฉากนะครับได้มีการพรรณนาไปว่าหนองน้ำแห่งนี้เกิดจากน้ำตาของปีศาจตาซึม ที่เอาแต่นั่งร้องไห้อยู่ที่เดิมไม่ไปไหนจนน้ำตาออกมาเป็นระยะเวลานาน แล้วก็ทับถมกัน กลายเป็นหนองน้ำแห่งนี้นั่นเอง และการที่เขาไม่ไปไหนนะครับ ก็ทำให้รากไม้นะครับ พันตัวเขาพันธนาการเขาไว้ ซึ่งตัวฉากก็สื่อถึงความที่ว่าคนเรานะครับยึดติดอยู่กับอดีตมากเกินไป ไม่รู้จักหาสิ่งใหม่ๆ ก็คือต้นไม้ที่ปกคลุมแสงแดดนั่นเองนะครับ หมายถึงว่าปีศาจหรือว่าตัวละครปีศาจตาซึมเนี้ยไม่ยอมรับสิ่งใหม่ๆ หรือว่าสิ่งที่อาจจะดีกว่าที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ตรงนี้ก็จะสะท้อนให้เห็นว่าผู้เขียนมีการใช้ฉากแล้วก็ตัวละครได้อย่างสัมพันธ์กันดีเลิศ และนอกจากนี้นะครับ การที่ตัวละครแล้วก็ฉากมีความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางเดียวกัน สื่อความหมายเชิงสัญญาในทิศทางเดียวกัน ก็จะทำให้การดำเนินเรื่องราวนะครับ smooth แล้วก็มีความกลมกลืนกัน ไม่มีส่วนใดที่มากไปกว่าส่วนใด แล้วก็ไม่มีปีศาจตนไหนเด่นกว่าปีศาจตนไหน ตรงนี้ก็ทำให้องค์ประกอบเป็นไปในทิศทางเดียวกัน และมีเอกภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับมุมมองในเรื่องนี้นะครับ ว่าผู้แต่งมีการใช้มุมมองอะไรขอเชิญคุณเฟิร์นได้เลยครับ
ค่ะสำหรับมุมมองของเรื่องนี้นะคะพวกเราได้วิเคราะห์ออกมาแล้วนะคะ ก็พบว่ามี 2 มุมมองด้วยกันค่ะหนึ่งเลยก็คือมุมมองของผู้เล่าเรื่องที่ไม่ปรากฏตัวในฐานะตัวละครของเรื่องค่ะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ narrator and non-participant ค่ะ เป็นการเล่าเหตุการณ์นะคะ ผ่านตัวละครหลัก โดยใช้สรรพนามบุรุษที่ 3 นั่นเองค่ะ ซึ่งจะออกมาในลักษณะที่ผู้เล่าเรื่องเนี่ยเป็นผู้ที่รู้แจ้ง หรือว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่า omniscient นะคะ ผู้เล่าเรื่องเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่อยู่นอกเรื่องเล่าค่ะ ไม่มีตัวตนในเรื่อง ยกตัวอย่างบางข้อความนะคะ จากเรื่องเช่น อุตุเนี่ยไม่สามารถแยกแยะทิศทางได้ค่ะ จากข้อความนี้ก็แสดงให้เห็นว่าผู้เขียนเนี่ยคิดแทนตัวละครได้ค่ะว่าตัวละครเนี่ยไม่รู้ทิศทางค่ะ อีกข้อความหนึ่งที่ระบุไว้ว่าอุตุนึกย้อนถึงคำพูดของอาจารย์ของตนเองค่ะ จากข้อความนี้ก็สื่อให้เห็นว่าผู้เขียนเนี่ยรู้ความคิดค่ะ แม้กระทั่งตอนที่ตัวละครเนี่ยคิดใคร่ครวญอยู่ภายในใจ แสดงว่าผู้เขียนเนี่ยเป็นผู้ที่ล่วงรู้ถึงความคิด ความรู้สึกและจิตใจของตัวละครนั่นเองค่ะ และอีกมุมมองหนึ่งที่ปรากฏภายในเรื่องนะคะก็คือผู้เล่าเนี่ยเป็นเพียงผู้นำเสนอภาพเหตุการณ์เท่านั้นค่ะ ภาษาอังกฤษก็คือ objective third person narrator ค่ะ เปรียบเสมือนกับแมลงวันนะคะ ที่เกาะอยู่บนฝาผนังห้องค่ะ ที่ผู้เล่าเรื่องเนี่ยมองเห็นเหตุการณ์ แล้วนำเรื่องนั้นมาเล่าให้ผู้อ่านได้ฟังต่อนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างจาก ข้อความภายในเรื่องนะคะ ในตอนที่ 2 หมู่บ้านทะเลธรรม ที่เขียนเอาไว้ว่าอุตุเนี่ยเขาได้เติบโตมาในหมู่บ้านชาวประมงค่ะ ซึ่งติดอยู่กับทะเลธรรมอันไกลโพ้นที่ตั้งอยู่สุดขอบอนิจจอาณาจักรนะคะ พ่อของเขาเคยเป็นทหารผู้เก่งกาจแต่ได้ผันตัวมาเป็นชาวประมงในภายหลังค่ะ อยู่มาวันหนึ่งขณะที่อุตุนั้นอายุเพียงไม่กี่ขวบเท่านั้นเอง พ่อของเขาก็ได้ออกเรือค่ะไปทำธุระสำคัญที่ต่างแดน หลังจากนั้นก็ไม่มีใครนะคะ ได้ทราบข่าวคราวของพ่อเขาอีกเลยค่ะ อุตุจึงอาศัยอยู่กับแม่ของเขาเพียง2คนเท่านั้นค่ะ จะเห็นได้ว่าการเล่าเรื่องในลักษณะนี้นะคะ เป็นการเล่าเรื่องที่เหมือนกับว่าให้ผู้อ่านเนี่ยกำลังดูภาพยนตร์อยู่นั่นเอง ไม่มีการบรรยายถึงความรู้สึกนึกคิดของตัวละครค่ะ เพียงแค่นำเสนอตัวละครนำเสนอภาพเหตุการณ์เท่านั้นค่ะ ผู้อ่านจึงจะต้องใช้ความคิดใช้ทักษะในการตีความคาดเดา แล้วก็ทำความเข้าใจตัวละครเองนะคะ แม้กระทั่งทำความเข้าใจเกี่ยวกับแนวคิด แล้วก็แก่นเรื่องเองต่อไปด้วยค่ะ ต่อมานะคะ เราไปทราบกันเลยค่ะว่ากลวิธีการเขียนเรื่องเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ ขอเชิญคุณพีเตอร์ค่ะ
ครับผมสำหรับกลวิธีการ เขียนนะครับที่เด่นชัดมากๆในเรื่องนี้นะครับผมก็คือสัญญะนะครับหรือ symbol นะครับแต่ที่เราวิเคราะห์กันมาเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของส่วนตัวผู้เขียนมากกว่านะครับไม่ใช่สัญลักษณ์สากลนะครับผมเพราะว่าอยากยกตัวอย่างอย่างเช่นปีศาจตาร้อนหรือปีศาจตาแดงนะครับผมก็คือมีสัญลักษณ์ที่เป็นความเกรี้ยวกราดเป็นความแบบว่าก้าวร้าวนะครับผมเมื่ออัศวินนะครับปราบปีศาจตาแดงได้ก็จะกลายเป็นอัญมณีนะครับที่มาสิงอยู่ในแหวนของอัศวินนะครับเป็นอัญมณีสีแดงนะครับคือคำว่าอัญมณีสีแดงเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความเกรี้ยวกราดความโกรธความก้าวร้าวนะครับในส่วนตัวของผู้เขียนนะครับแต่ว่าถ้าเรามาตีความในด้านอื่นได้เนี่ย สามารถตีเป็น ความโชคดี หรือว่า ความสดใสร่าเริงได้นะครับผมไม่จำเป็นที่จะเป็นความโกรธเกรี้ยวหรือความรุนแรงไปนะครับผมอันนี้ก็คือต้องเป็นผู้อ่านเนี่ยต้องมาตีความอีกรอบหนึ่งนะครับไม่ได้เป็นลักษณะกลนะครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นมากๆก็คือการใช้ถ้อยคำของขุนเขานะครับมีการพัฒนานะครับผมแล้วก็การใช้ถ้อยคำที่สละสลวยสวยงามมากนะครับมีการใช้คำที่แบบว่าเห็นจินตภาพนะครับเห็นภาพเลยทำให้ผู้คนที่อ่านน่ะ รู้สึกมีอารมณ์ร่วมแล้วก็รู้สึกว่าตนนะครับได้ดำเนินเรื่องไปพร้อมๆกับการดำเนินของตัวละครนั้นๆนะครับผมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมการวิเคราะห์นะครับผมแนวคิดแล้วก็แก่นหลักของเรื่องนี้นะครับผมขอเชิญคุณพี่คมครับ
สำหรับเรื่องนี้นะครับปรากฏแนวคิดหรือว่าแกนหลักก็คือแกนหลักใหญ่ๆนะครับจะเป็น การเตือนและก็การสอนเชิงพุทธศาสนาที่สอนให้เราไม่ประมาทกับชีวิต ซึ่งผู้เขียนนะครับได้สอดแทรก การไม่ประมาทกับชีวิต ไว้ว่าคนเราทุกคนนะครับควรมีสติ สตินี้จะต้องกำกับจิตใจทุกคนนะครับไม่ให้กิเลสตัณหาซึ่งในเรื่องสัญญาของกิเลสตัณหาก็คือปีศาจทั้ง8ตัว ถ้ากิเลสตัณหาครอบงำจิตใจเราได้ปุ๊บก็จะทำให้เรานะครับแสดงอารมณ์หรือว่าความรู้สึกด้านลบทั้ง8ด้านออกมาเป็นปีศาจทั้ง8ตัวที่ออกมาจากจิตใจของเราได้นั่นเองครับโดยในตอนท้ายของเรื่องนะครับผู้แต่งได้บรรยายไว้ว่าอัศวินอุตุนะครับได้ทำการจัดการปีศาจทั้ง8หมดแล้วแล้วก็ได้บรรจุวิญญาณของปีศาจทั้ง8ไปในรูปของอัญมณีที่ถูกผนึกไว้ในแหวนอีกทีนึงอัศวินอุตุก็ได้กล่าวว่า เขาก็ไม่รู้ว่าถ้าจิตใจของคนเราไม่นิ่งพอหรือว่าไม่แข็งแกร่งพอปีศาจทั้ง8ตัวก็อาจจะเกิดขึ้นใหม่ได้อีกไม่รู้จักจบจากสิ้นดังนั้นเราควรประพฤติตนโดยความไม่ประมาทนั่นเองครับส่วนแก่นเรื่องย่อยๆนะครับหรือว่าองค์ประกอบของแก่นเรื่องหลักก็จะเป็นวิธีการจัดการกับอารมณ์ของตัวเองในแต่ละประเภท ยกตัวอย่างเช่นการจัดการกับอารมณ์โกรธหรือว่าปีศาจตาแดงนะครับ ตอนนั้นอัศวินอุตุใช้วิธีการ เพิกเฉยหรือว่าการวางอุเบกขาจึงจะ ชนะความโกรธได้หรือว่าการต่อสู้กับปีศาจตาปืออัศวินอุตุก็ต้องใช้วิธีมุมานะพยายามหรือว่าความขยันถึงจะสามารถเอาชนะปีศาจแห่งความขี้เกียจปีศาจตาปือตัวนี้ได้หรือว่าปีศาจแห่งความเกลียดชังวิธีการเอาชนะความเกลียดชังนะครับอัศวินอุตุก็ต้องควบคุมจิตใจของตนเองให้มีการรู้จักการให้อภัยเมื่อให้อภัยปุ๊บความเกลียดในใจก็จะไม่มีแล้วก็จะชนะปีศาจแห่งความเกลียดชังได้นั่นเองครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของแก่นเรื่องย่อยๆที่เป็นองค์ประกอบรวมให้เกิดแก่นเรื่องหลักขึ้นมาซึ่งคือแก่นเรื่องหลักสอนให้ไม่ประมาทกับ ชีวิตและก็มีสติกำกับจิตใจของเราตลอดเวลานั่นเองครับจากที่กล่าวมานะครับจะเห็นได้ว่า หนังสือเรื่องนี้นะครับมีทั้งแนวคิดแล้วก็ข้อคิดเตือนใจดีๆมากมายที่เราสามารถเอาไปปรับใช้กับตัวเราเองได้ไม่ว่าจะเป็นวิธีการจัดการกับอารมณ์อีกทั้งองค์ประกอบต่างๆภายในเนื้อเรื่องนะครับคุณขุนเขานะครับได้ใช้ความสามารถของตนเองในการแต่งเรื่องนี้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบที่มีความ smooth ความสมดุลกันของเนื้อหาแล้วก็สัญญะที่น่าสนใจที่ต้องใช้การตีความเพราะฉะนั้นแล้วนะครับคุณเฟิร์นคิดว่า ควรค่าแก่การหยิบยกขึ้นมาอ่านมากน้อยเพียงใดครับขอเชิญคุณเฟิร์นได้เลยครับ
ค่ะจากที่เราเนี่ย พินิจพิจารณ์กันมาได้ครบถ้วนแล้วนะคะจึงทำให้เห็นได้ว่านวนิยายเรื่องนี้เนี่ยควรค่าต่อการอ่านเป็นอย่างมากเลยค่ะเพราะว่าผู้เขียนเนี่ยเขาได้ใช้ภาษาที่มันมีการเข้าใจง่ายเนื้อเรื่องเนี่ยก็ออกมาแนวผจญภัยแบบสนุกสนานชวนติดตามด้วยอีกทั้งยังมีความเหมาะสมกับนักเรียนดิฉันคิดว่าในวัยมัธยมนะคะเพราะว่ามีรางวัลหนังสือดีเด่นจากกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขาการันตีอีกด้วยค่ะอีกทั้งเนื้อหาในเรื่องเนี่ยก็ยังมีการสอดแทรกเชิงสัญญะนะคะเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกพื้นฐานของมนุษย์ค่ะไม่ว่าจะเป็นความโกรธกลัวเศร้าขี้เกียจความอิจฉาริษยาความโลภความเกลียดชังแล้วก็ความหลงผิดค่ะซึ่งอารมณ์เหล่านี้นะคะล้วนแล้วแต่เป็นอารมณ์ธรรมชาติด้านลบในจิตใจของมนุษย์ทั้งสิ้นค่ะซึ่งอัศวินอุตุกับปีศาจทั้ง8เนี่ยก็ได้สอดแทรกวิธีการควบคุมอารมณ์ทางด้านจิตใจเนี่ย เหล่านี้นะคะอยู่ภายในเรื่องด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในบทที่4เนี่ยตอนหนองน้ำตาอาดูลที่อัศวินอุตุเนี่ยจะต้องไปปราบปีศาจตาซึมใช่ไหมคะตัวแทนแห่งความเศร้าเนี่ยปีศาจตนนี้เขาก็มักจะหมกมุ่นอยู่กับอดีตแล้วก็เก็บตัวอยู่เพียงลำพังค่ะแล้วก็คิดเวียนวนวนเวียนซ้ำซากอยู่กับความคิดของตัวเองค่ะซึ่งปีศาจตัวนี้ก็ได้ใช้คำพูดนะคะหว่านล้อมนะคะทำให้อุตุเนี่ยเขาพ่ายแพ้แล้วก็จมปักอยู่กับความคิดในอดีตของตัวเองกับความเจ็บปวดท้อแท้สิ้นหวังภายในปัจจุบันของตัวเองค่ะซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้อัศวินอุตุเนี่ยต้องสูญเสียดาบคู่ใจของเขาไปค่ะเมื่อเขานะคะได้กลับมานะคะที่วิหารจันทร์กระจ่างแล้วก็มาพบกับอาจารย์ของเขาก็คือปู่ปัญญาใช่ไหมคะปู่ปัญญาก็ได้ทำซุปต้มเผือกนะคะให้เขาทานค่ะเป็นของโปรดของเขาเลยเขาก็ได้ลืมความเศร้าโศกเสียใจนั้นไปชั่วขณะหนึ่งเลยค่ะ ซึ่งผู้เขียนนะคะก็ได้มีการสอดแทรกวิธีการควบคุมอารมณ์ด้านลบไว้นะคะแล้วก็สื่อสารออกมาผ่านบทสนทนาของตัวละครภายในเรื่องก็คืออัศวินอุตุกับปู่ปัญญานะคะโดยมีความว่าถ้าดาบของเจ้าเนี่ยยังอยู่ที่หนองน้ำแล้วทำไมตอนที่เจ้ากำลังกินซุปเผือกต้มเนี่ยเจ้าถึงหยุดร้องไห้ได้ล่ะอันนี้คือปู่ปัญญาถามนะคะอุตุก็เลยตอบไปว่าตอนที่กำลังกินอยู่เนี่ยไม่ได้นึกถึงดาบเลยปู่ปัญญาจึงกล่าวต่อไปว่าตอนที่เจ้าไม่ได้นึกถึงดาบมันหายไปตอนที่เจ้าจำได้มันกลับมาถ้าอย่างนั้นแสดงว่าดาบของเจ้าเนี่ยมันอยู่ที่ไหนกันล่ะอุตุจึงครุ่นคิดนะคะแล้วก็คิดได้ว่าดาบนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ใจของเขานั่นเองค่ะจะเห็นได้ว่าผู้เขียนเนี่ยก็ได้สอดแทรกนะคะให้ผู้อ่านเนี่ยได้ตกตะกอนความคิดแล้วก็ค้นพบทางสว่างว่าทุกสิ่งเนี่ยไม่มีตัวตนค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมสิ่งใดในโลกได้เลยแล้วก็มนุษย์นั้นเนี่ยไม่ใช่เจ้าของแม้กระทั่งจิตใจของตัวเราเองค่ะหากเราเนี่ยประมาทเมื่อไหร่อารมณ์ด้านลบกิเลสตัณหาต่างๆก็พร้อมที่จะออกมาเป็นปีศาจกัดกินหัวใจของเราเมื่อนั้นค่ะ เมื่อมาถึงตอนนี้แล้วนะคะหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากรู้วิธีการควบคุมอารมณ์ด้านลบในจิตใจของตัวเองให้ครบถ้วนทั้ง8อารมณ์แล้วแล้วก็เพื่อนๆก็อย่าลืมไปหาหนังสืออัศวินอุตุกับปีศาจทั้ง8เนี่ยมาอ่านกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้รายการเล่าตามเรื่องสะท้อนคิดพินิจพิจารณ์ในตอนอัศวินอุตุกับปีศาจทั้ง8ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะหากเพื่อนๆเนี่ยสนใจแล้วก็อยากที่จะฟังการวิเคราะห์วิจารณ์นวนิยายเรื่องสั้นเรื่องอื่นๆก็สามารถค้นหาแล้วก็รับชมได้ในช่องเล่าตามเรื่องเลยนะคะสำหรับวันนี้พวกเรา3คนพี่เตอร์พี่ขมแล้วก็พี่เฟิร์นต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย